มาอีกตัวหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้ผมพาพี่ๆนาๆมาทัวร์บ่อตกปลาป้าหวีนะครับ อยู่ราษอุทิศ 42 นะครับ ซอย 42 นะ เดี๋ยวไปดูกันครับ บ่อนี้เป็นบ่อปลารวมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานไปฝากพี่ๆนาๆนักตกปลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองตีใช้หน้าดินนะครับ ใช้เป็นขนมปังนะครับ แล้วก็เหน็บเกี่ยวขนมปังนะ เดี๋ยวลองดูหน้าดินนะครับว่าเป็นไงบ้าง มาแล้วครับ โอ้ โดนแล้วครับ โดนจนได้ มาแล้วครับ ปลานิลนะครับ ที่บ่อตกปลาป้าหวีนะ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกือบโลครับผม
ว้าว
โอเคครับ มาเหมือนกันนะครับ หน้าดิน เพราะว่าปลาอะไรกิน ปลาอะไรล่านะครับ โดนเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่เป็นตะเพียนนะครับตัวนี้ นะครับ <laughs> โอเค มาอีกแต้มครับ หาแล้วครับ <laughs> ตัวอะไรนะ โอเคนะครับปลานิลมาอีกตัวหนึ่งนะ บ่อตกปลาป้าหวีนะครับ ประมาณนี้ มาอีกแล้วครับ <laughs> มาอีกแล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะปลานิลนะครับ ไม่ได้โชว์ตัวให้พี่ๆนะดูเลยนะครับ ตัวนี้ไปซะแล้ว ปลานิลนะครับบ่อป้าหวีนะปลานิลปลารับแขกนะครับ ตอนนี้สปิวไปเจอแต่ปลานิลนะ
ราษอุทิศ 42
โอ้นั่นอะไรวะจะมาพุ่ง มาอีกแล้ว โอ้ เหี้ย มาแล้วนะครับ ปลานิลนะครับตัวนี้
ว้าว
นะครับสปิวเป็นปลานิลอีกแล้ว นะครับ โดนอีกแล้วนะครับ ปลานิลนะครับสปิวนะครับบ่อตกปลาป้าหวีนะ ไซส์ประมาณนี้นะครับผมว่าประมาณ5 ขีดนะครับตัวนี้ นะครับ เหมือนว่าปลานิลเป็นปลารับแขกเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อไปนะครับ มาอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็นปลานิลนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียน ที่บ่อตกปลาป้าหวีนะครับตัวนี้ โอเค ครับพี่ๆนะตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็ครึ้มมากเลยนะครับ ด้านหลังผมนะครับตอนนี้ผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ ตอนนี้เมฆทะมึนมาเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ บ่อตกปลาป้าหวีนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็ยาวด้วยนะครับลึกเข้าไปทางนู้นเลยนะครับ บ่อตกปลาป้าหวีจะตกได้สองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งทางนี้นะครับเหมือนทางเดินนะครับก็จะมีซุ้มที่มีร่มให้นะครับ อย่างผมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงซุ้มตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ผมนั่งอยู่ตรงใกล้ๆตรงที่ ไอเครื่องทำออกซิเจนน้ำครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งไผ่ นะครับก็จะยาวตลอดแนวเลยแล้วก็บ่อตกปลาป้าหวีนะครับจะมีบ่อด้านหน้าที่เป็นพวกบ่อหลิวนะครับที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรม นะครับมีแข่งมีอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะงดอยู่ นะครับ ตรงนี้กังหันน้ำนะ แล้วก็จริงๆผมสนใจตรงนี้นะ บ่อด้านหลังนะครับตรงนี้ ผมดูหมายแล้วเนี่ย น่าจะมีแน่นะครับปลาช่อนเนี่ยถ้ามาตีกับปลอมนะครับแต่ว่าตรงเนี้ย ผมถามทางเด็กที่บ่อแล้วนะครับก็คือไอ้บ่อที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือตกไม่ได้นะเป็นบ่อของ บ้านข้างๆที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยอด นะครับแล้วก็ ที่นี่นะครับจะเครื่องบินจะบินผ่านตลอดเลยนะครับ บางทีถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็จะมีเสียงเครื่องบินเสียงอะไรตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเนี่ยผมมาสปิวก็ที่ผมได้นะก็จะเป็นปลานิลนะครับแล้วก็มีปลาตะเพียนนะครับแต่ว่าผมลองตีหน้าดินดูนะครับแต่ยังไม่ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะดูเหมือนฝนใกล้จะตก อีกแล้วนะครับ ตอนนี้มาตกปลาก็เลยเจอแต่บรรยากาศฝนตกทั้งนั้นเลยนะครับ มาเงียบเงียบ มาเงียบๆนะครับโอ้ ปลานิลอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ มาอีกตัวหนึ่งครับ หลุดครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลานิลนะครับ ปลาที่นี่กินแปลกๆจริงๆครับ โดนนะครับ มาอีกตัวครับปลานิลนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ ที่บ่อตกปลาป้าหวีนะ บ่อตกปลาที่นี่นะครับ ถ้าตกปลาได้นะครับ ให้ป้าหวีเขาทำกับข้าวทำอะไรได้นะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเขานะเผาก็ได้นะครับ หรือว่าจะทอดกระเทียมก็ได้นะครับ ที่นี่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาคิดค่าบริการยังไงนะครับ ครับก็คงต้องถึงเวลากลับแล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็จะ6 โมงแล้วนะครับ เมื่อกี้มาฟ้าอย่างครึ้มเลยครับ แต่ว่าตอนนี้แดดออกนะครับ อย่างร้อนเลยครับตอนนี้ <laughs> วันนี้นะครับ ตกหน้าดินกับตกสปิ่วนะครับ หน้าดินได้ตะเพียนไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่ว่าสปิ่วนี่ได้ตะเพียนแล้วก็ได้ปลานิลไปก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับ บ่อตกปลาป้าหวีที่นี่นะครับค่าบริการคันเนี่ยอยู่ที่130 บาทนะครับ ปลาฟรี2 โลนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมา ตกเล่นนะครับ ถ้าตกเล่นเนี่ยเขาคิดค่าคัน คันละ50 บาทนะครับ วันนี้ผมมาลองดูก่อนนะครับ วันนี้ผมลงหน้าดินไปแล้วก็ตกสปิ่วไป นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆบ่อป้าหวีอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งไผ่นะครับ พอตกช่วงบ่ายนะครับแดดจะส่องเข้าทางนู้นเลยนะครับถ้านั่งฝั่งไผ่นี่ก็จะค่อนข้างร้อนเลยนะครับ วันนี้ผมนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางฝั่งนี้นะครับเขามีสองฝั่งนะฝั่งนี้จะมีซุ้มร่มนะครับ แต่ว่าพอช่วงเย็น หน่อยก็เริ่มร่มนะครับแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยหรือว่าช่วงตอนสายๆนี่ก็ตรงเนี้ยก็แดดร้อนเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับแต่ว่าผมต้องใช้ร่มนะครับ แต่เมื่อเช้าคือแดดร้อนมากแล้วก็สักประมาณ 3-4 โมงเย็นก็เหมือนฝนจะตก ฟ้าก็ครึ้มไปรอบนึงนะครับแล้วตอนนี้กลับมาแดดร้อนอีกแล้ว ที่นี่ก็ปลาขึ้นนะครับผมเห็นปลาก็ขึ้นอยู่นะ แต่ว่าปลาไม่กินนะครับ แล้วเนี่ยผมใช้วิธีตกสปิวก็รู้สึกว่าปลา กินค่อนข้างเบาเลยครับกินเหมือนระแวงด้วยนะครับแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าตกสนุกไหมก็สนุกนะครับ แล้วที่นี่ตอนนี้เมื่อเช้าผมมาผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ มดค่อนข้างเยอะเลยครับมดแดงอะครับมดคันไฟอะครับ คือผมวางขนมปังวางไอเหยื่อสปิวไม่ได้เลยครับวางหมายแตกก็คือ มดขึ้นแล้วก็มันขึ้นเก้าอี้ขึ้นอะไรด้วยเมื่อเช้าก็คือตอนแรกก็แบบ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ทนตกไปนะครับ มันอาจจะเป็นว่ามันเป็นบ่อแบบธรรมชาติหน่อยครับบ่อคันดินก็ได้นะครับเนี่ยมันก็เลยมี เหมือนมดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ ไม่ไหวครับนี่ผมวางเหยื่อสปิวให้มันกินซะเลยนะครับ <laughs> โอ้เพราะว่า มดกัดไปก็ค่อนข้างคันนะครับ แต่ว่าถามว่าตกสนุกไหมก็สนุกนะครับบรรยากาศบ่อป้าหวีก็ค่อนข้างสนุกเลย นะครับ วันนี้ โอเคนะครับพี่ๆนะถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับกดถูกใจนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ผมขอลาพี่ๆนะๆไปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับไว้ผมไปทัวร์บ่อตกปลาที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยติดตามดูกันอีกทีนึงนะครับ วันนี้ถ้าผิดพลาดอะไรยังไงนะครับผมพูดอะไรแปลกๆไปหรือยังไงก็ขออภัยพี่ๆนาๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้อยู่ที่บ่อตกปลาป้าหวีก็สนุกมากนะครับพี่งั้นผมขอตัวลาพี่ๆนาๆไปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่สวัสดีครับ